เปิดช่องวันนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีช่องมีบุญมีสุข
มีสุขแฟมิ
Family นะครับ
ลี่ มีบุญกำลังจะปีนขึ้น
วันนี้กำลังมาปีนดูทุเรียนภูเขาไฟอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นต้นทุเรียนภูเขาไฟที่อยู่ระวังมันหักครับตูน
พาหนูขึ้นเลยค่ะพ่อ
อันนี้อยู่ที่มันอยู่ที่รีสอร์ทของเราเองนะครับ มันก็จะมีเหลือแค่ลูกสองลูกเพราะเขาตัดไปหมดแล้วอ่ะสุกขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
เราเอาไหมพ่อเราเอาลูกไหม
สุกขึ้นนะ อ่ะสุกอย่านั้นมากอ่ะจับไว้นะคะ
ผมเอาได้อยู่นะเดี๋ยวผมลงไป
นี่ครับพี่บุญลงมาได้พี่บุญลงมันจะหักมันจะหักพี่บุญลงครับโอเค
เพราะว่าผมมาเด็ดอันนี้ได้นะ
โอเคอ่ะมีสุกลงค่ะไปเดินไปดูต้นต่อไปนะต้นต่อไปเอาต้นนี้มีกี่ลูกครับนับสิครับ
น่าจะลูกสวย สองครับ
หนึ่งสองลูกอ่ะปามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาเราตามไปดูต้นต่อไปนะ
ปีน ถ้าลูกไหนมันท้าทาย
ไม่ปีนเขาไม่ให้ปีนเขาไม่ให้ปีนเขาไม่ให้ปีนดูเฉยๆนะโอเคเขาไม่ให้ปีน
ทำไม
เขาไม่ให้ปีน
พี่บุญปีนอ่ะ
เดี๋ยวเขาจับเขาไม่ให้ปีน
ทำไม
ไม่งั้นดูเฉยๆดูเฉยๆไม่ต้องปีนดูเฉยๆมาดูกันเขาไม่ให้ปีนนะครับเขาให้ดูเฉยๆอุ้ยดูมีดอกมันด้วยเห็นไหมเห็นดอกมันไหม
ตอนนั้นพ่อให้ปีน ทำไม ไหน
เห็นดอกมันไหมนี่
ทำไมพ่อให้สูงขึ้นอ่ะ
ดอกเอาไว้ทำอะไรอะครับ
ยายสุกปีนอยู่นะครับระวังเขาจับเรานะคะไม่เป็นไรหนูสุกลองปีนดูก่อนค่ะหนูสุกเห็นลูกไหมชี้ลูกเลยค่ะมีกี่ลูกคะลูกต้นนี้ มีกี่ลูก
มีสองค่ะ
เราต้องแอบ
เหลือสองลูกนะครับ
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปได้
มีสุกลงมาได้ค่ะ
กินเหม็นเลย
ลงมาค่ะสุกค่ะ กินเหม็นเนาะโอ้ยระวังค่ะต่อไปพี่บุญจะขึ้น พี่บุญขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเขาจะ
เหม็นอ่ะเหม็นขี้หมา
เหม็นขี้หมาโอเคพี่บุญขึ้นเร็วๆรีบๆขึ้นเร็วเดี๋ยวเขาจะมาจับ ไหนพี่บุญชี้ให้ดูไหนครับทุเรียนอยู่ทางไหนครับ
เรียนอยู่ตรงนี้
วันนี้เราพามาชมทุเรียนภูเขาไฟที่อยู่ที่ รีสอร์ทที่เราพักนะครับ
เดี๋ยวเขาจะจับนะครับแต่ว่า
แต่เขาตัด โดยส่วนมากแล้วนะครับไหนมีบุญมีสุข
เขาจะจับนะครับผมขอรีบลงก่อน
ได้ครับลูก โอเคครับไป
ไปค่ะ
อีกต้นหนึ่งค่ะอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนั้นมีลูกไหมคะมาดูค่ะ
อีกต้นหนึ่งนะ
ตามมาดูกันนะคะ โอ้ต้นนี้ก็ยังเหลือลูกหนึ่งเนาะมาดูสิคะ
ค่ะ ปีนเลยค่ะ
ปีนทางไหนคะระวังนะคะพี่สุขาทางนี้ดีกว่าค่ะมีสุขปีนทางนี้
ว่านี้ค่ะ
สุขา ระวังค่ะสุขา
จะทะเยอะขึ้น
โอ้พี่บุญมันจะหักมันจะหัก พี่บุญตัวใหญ่ให้สุกดีกว่าให้สุกดีกว่าสุกมาปีนด้านนี้
เอาด้าน
ให้สุกดีกว่าเพราะสุกตัวเล็กบุญให้สุกปีนก็ได้ค่ะ
ทำงานเดี๋ยวผม
สุกจะปีนป่ายให้ดูนะคะ โอเคพี่บุญดูเฉยๆระวังมันหักอ๋อพี่บุญจะหักพอความไม่ต้องปีนแค่ดูแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะหักพี่บุญของเขาหักเร็วเราเสียเงินเยอะ
ขึ้นยัง นี่ครับตรงนี้ครับ
โอเคครับมีสุขยิ้มหวานค่ะ
เยอะขึ้นที่มีบุญขึ้นนะ
พี่บุญพาน้องขึ้นหน่อยอุ้มน้องขึ้นน้องเหยียบระวังนะเหยียบไว้มือนึงจับโน้นข้างบนโอเค
จับ
น้องสุขปีนป่ายให้ดูแล้วค่ะ
ขึ้นข้างบน
อึ๊บขึ้นไปสิคะ
จับข้างบน
เอามือจับไว้ค่ะโอเคค่ะ ไหนชี้ลูกอยู่ไหนพี่บุญชี้ทางนี้ครับ พี่บุญชี้ทางนี้ครับ
ครับ
โอเค
สุกเอามือไว้
ครับ โอเคอ่ะฝากช่องกันหน่อย เราจะปิดช่องวันนี้แล้ว อ่ะเดี๋ยวหนูจะตกอ่ะหนูลงมาให้หนูลงมาเอ๊บโอเคอ่ะมาฝากช่องสวัสดีฝากช่องกันก่อนอ่ะฝากช่อง
ฝากช่องมีบุญมีสุขแฟมิลี่
ฝากช่องพร้อมกับทุเรียน ฝากช่องทุเรียนภูเขาไฟด้วยนะครับเอา
ฝากช่อง
วันนี้เรามาทุเรียนภูเขาไฟที่จังหวัดอะไรนะสีอะไรนะ
แฟมิลี
ศรีสะเกษนะครับ
่ ตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากเลย
ค่อนข้างเยอะ ลูกมันดูสิดมกลิ่นสิหอมหรือยังครับ
ยังเหม็นอยู่เลยครับ
ยังเหม็นครับยังไม่น่าจะสุกใช่ไหมครับ ส่วนมากเขาตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแต่ก้านมันที่เขาตัดไปแล้วทั้งนั้นเลยครับ เราก็เลยได้มาเห็นแค่ลูกสองลูกที่เหลือนะครับ ทีนี้มีบุญมีสุขมาบ๊ายบายก่อนครับ มาขอปิดช่องวันนี้ครับมาสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายค่ะ ช่องมีบุญมีสุขแฟมิลี่
ฝากยังไงนะบุญ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีสุขสวัสดีค่ะสวยๆโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ